สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้มี Aerox เข้าใหม่คันหนึ่งนะทุกคนเป็นเจ้าตัวปี 2021 นะครับคันนี้มีลูกค้าจองเรียบร้อยนะจัดส่งให้ลูกค้าจังหวัดอุดรธานีนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวระหว่างเจ้าตัวมือ2นี่คันนี้เป็นมือ2นะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยเป็นมือหนึ่งไม่ใช่นะทุกคนเป็นรถมือ2นะครับพอดีมีลูกค้าทักมาสอบถามนะก็เลยจัดหาให้นะครับสำหรับ Aerox 155 cc คันนี้ถือว่าสวยงามมากนะทุกคนสภาพยังสวยยังเหมือนใหม่นะทุกคนคุ้มมากนะลูกค้าได้ไปคุ้มมากนะตัวนี้รอที่จะทำการโอนแล้วก็ส่งมอบนะทุกคนทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนทะเบียนให้ใหม่นะครับตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องอยู่นะครับมาดูกันความสวยงามของเจ้าตัว Aerox นะทุกคนตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะโฉมใหม่นะทุกคนเป็นตัวไฟใหม่แล้วนะทุกคนแล้วก็ แก้ตัวระบบปัญหาโค้ด12 ของเจ้าตัวรุ่น Aerox มาที่เรียบร้อยนะเพราะว่าตัวนี้เขาจะใส่มาเป็นเจ้าตัวสายยาวแล้วนะทุกคนไม่ใช่แบบสายสั้นนะถ้าเป็นตัวปลั๊กรุ่นแรกๆอ่ะตัวนั้นจะมีปัญหาโค้ด12 นะทุกคนจะสังเกตได้อยู่หลังหม้อน้ำตัวนี้จะไม่มีปลั๊กนะทุกคนปกติแล้วรุ่นแรกๆอ่ะจะมีปลั๊กนะทุกคนจะมีปลั๊กต่อตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงสายไปยังกล่อง STCU อยู่ด้านบนนะแต่ตัวนี้ทำเป็นสายยาวขึ้นบนเลยนะทุกคนจากมัดไฟนะตัวนี้ก็จบในเรื่องของปัญหาโค้ด12 ไปนะทุกคน สภาพเครื่องนะทุกคนเครื่องยังไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะทุกคนเป็นรถใหม่ๆอยู่นะไม่หมื่นกว่าเท่านั้นนะทุกคนสภาพนี้ถือว่าสวยงามมากนะทุกคนเครื่องแห้งนะระบบทุกอย่างโอเคนะช่างเกียรติไล่ให้แล้วก็ตัวยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งยางหน้ายางหลังนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กสีส้มนะตัวนี้เป็นสีดำแม็กส้มนะทุกคนตัวนี้เป็นแม็กโรงงานที่มาแบบนี้เลยนะไม่มีการปรับแต่งนะทุกคนตัวสติกเกอร์ก็เป็นสีส้มแบบนี้นะครับสวยงามมาก ทะเบียนตัวนี้เป็น 1511 นะทุกคนแต่ช่างกิจจดให้ใหม่แล้วตอนนี้ไม่ได้ใช้นะต้องรอป้ายใหม่นะครับสำหรับทะเบียนนะก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคันที่สวยงามนะทุกคนใครที่สนใจนะใครที่อยากได้รถของทาง Yamaha ไม่ว่าจะเป็น NMAX Aerox XMAX ต่างๆ Exciter ต่างๆนะสามารถติดต่อช่างกิจได้นะเดี๋ยวจัดหาให้นะครับตอนนี้ลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอุดรนะก็ทำการจัดส่งให้เหมือนเดิมนะทุกคนไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับ Aerox คันนี้นะไม่ต้องห่วงว่าจะมีการโกงกันเกิดขึ้นนะฮะไม่ต้องห่วงนะแต่ตอนนี้ก็ขอบคุณลูกค้านะที่ให้ความไว้วางใจนะถ้าไม่มีความเชื่อใจกันจริงๆเนี่ยคงไม่กล้าโอนเงินมามัดจำมาจองแล้วก็ให้ช่างกิจ ส่งรถให้ใช่ไหมทุกคนตอนนี้ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับที่เชื่อมั่นในตัวช่างกิจนะก็จะทำการจัดส่งรถให้นะครับส่วนในเรื่องของระบบเครื่องระบบไฟต่างๆช่างกิจการันตีรับประกันให้นะทุกคนนะตัวนี้เราก็ต้องการันตีให้ลูกค้านะเพื่อให้ลูกค้ามีความเชื่อมั่นนะไม่ใช่ว่าเราจะขายแค่มือสองมือสองสภาพไหนก็ส่งให้ลูกค้าไม่ใช่นะทุกคนตัวนี้ สังเกตได้ว่าเสื้อยังเป็นเสื้อเดิมนะทุกคนเป็นเสื้อเดิมยังเป็นตัวระบบเดิมทั้งหมดนะทุกคนสวยงามมาก เดี๋ยวจะพามาดูตัวระบบไฟกัน ปึ๊บกุญแจ ยังอยู่ครบ2ดอกนะตัวเพจ รหัสก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะได้มา2ดอกแบบนี้นะทุกคนตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะทุกคน Aerox เขาก็จะมีตัวท็อปกับตัวธรรมดานะถ้าเป็นตัวท็อปก็จะได้เป็นตัวกุญแจรีโมทใช่ไหมทุกคนแต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับกุญแจ2ดอกยังอยู่ครบนะเราบิดด้านขวา1ล็อก เราบิดด้านขวา1ล็อกตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งเปิดเบาะแล้วก็เปิดฝาถังน้ำมันนะครับสามารถใช้งานได้ปกตินะครับบิดทางด้านขวามีสัญญาณไฟขึ้นนะก็ เนี่ยเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 18,000 เท่านั้นนะทุกคนสวยงามมากระบบหน้าจอใช้ได้ปกตินะไฟเลี้ยว ติดนะครับสำหรับตัวสัญญาณนะเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายก็ติดปกตินะครับสำหรับตัวสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับด้านหน้าก็ติดปกตินะไฟเลี้ยวเขาอยู่แอบอยู่ข้างล่างนิดนึงนะทุกคนส่วนด้านขวา ข้างหลังก็ติดปกตินะครับส่วนด้านหน้าก็ติดปกตินะครับเขาจะแอบอยู่ตรงนี้นะทุกคนไฟเลี้ยว <laughs> อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องกัน สตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เสียงเครื่อง เงียบมากเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเครื่อง เนี่ย แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะทุกคนเครื่องนิ่งมากเครื่องเงียบมากนะทุกคนไฟท้ายติดปกตินะเป็น LED นะครับฝั่งนี้ฟังฝั่งนี้ เนี่ยเสียงเครื่องเสียงเครื่อง จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนด้านหน้าเดี๋ยวจะพามาดูด้านหน้า ตัวระบบไฟก็ติดทั้งหมดนะไฟตัวนี้ สำคัญนะทุกคนไฟตัวนี้สำคัญนะช่างกิจกลัวมากเลยนะเวลาขึ้นรถลงรถเวลาเอารถขึ้นเนี่ยกลัวไฟหน้าแตกนะทุกคนเพราะว่าไฟหน้าชุดนี้ มันมีราคาอยู่ค่อนข้างสูงนะทุกคนน่าจะประมาณ 7,000 กว่าบาทนะสำหรับชุดไฟหน้านี่นะทุกคนมันจะมาเป็นชุดนะเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะทุกคนถ้าแตกเนี่ยงานเข้าเลยนะสำหรับตัวไฟหน้านะครับต้องเช็คให้ดีนะเวลาเราไปซื้อรถนะครับไฟหน้าติดหรือเปล่าแล้วก็มีรอยแตกมีรอยร้าวหรือเปล่าตัวนี้สำคัญนะทุกคนเพราะว่ามีราคาที่แพงนะสำหรับเจ้าตัวชุดไฟหน้านะครับส่วน ชุดเบรกต่างๆก็เช็คให้เรียบร้อยนะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ตัวผ้าเบรกก็ยังเหลือครบเหมือนเดิมนะครับ สวยงามมากจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่างกิจจะเร่งเครื่องให้ฟังเสียง ระบบ ประมาณนี้ตัวระบบ VVA ทำงานปกตินะช่างกิจเช็คแล้วว่าระบบ VVA ทำงานปกตินะครับไม่มีความผิดพลาดนะตัวรอบเครื่องปกตินิ่งเงียบนะครับสัญญาณแต่ สัญญาณไฟต่ำไฟสูงติดปกตินะทุกคนสวยงามมากคันนี้สมบูรณ์แบบมากนะทุกคนสำหรับ Yamaha Aerox คันนี้นะกับราคาเท่าไหร่ดีราคาเท่าไหร่ดีคันนี้ไม่บอกราคาดีกว่าบอกไปก็ มีการปิดไปแล้วนะลูกค้าซื้อไปเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวรอที่จะส่งมอบนะครับจัดส่งที่จังหวัดอุดรธานีนะเดี๋ยวช่างกิจส่งทางไปรษณีย์ให้นะทุกคนรถสภาพใหม่สภาพสวยการันตีการใช้งานต่างๆนะทุกคนการันตีเครื่องยนต์นะช่างกิจรับประกันให้นะครับสำหรับเจ้าตัว Aerox คันนี้นะครับ ตัวชุดสีนะทุกคนชุดสีเดี๋ยวช่างกิจจะพาดูชุดสีชุดสีก็ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ไม่มีตำหนินะทุกคนโดยรวมไม่มีตำหนินะต้องเข้าใจว่าเป็นรถสภาพมือสองนะเราจะเทียบกับมือหนึ่งเลยไม่ได้นะทุกคนก็บางทีมันก็อาจจะมีตำหนินิดๆหน่อยๆนะแต่โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับชุดสีต่างๆก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับเนี่ยสมบูรณ์สวยงามก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ก็ยังพอรับได้นะเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นตำหนิมากนะทุกคนก็จะมีริ้วมีรอยนิดๆหน่อยๆรอยขีดข่วนนะเพราะว่าเป็นสภาพรถมือสองที่ผ่านการใช้งานมาแล้วก็จะมีรอยประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมแล้วให้ทุกคนดู ในสภาพแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามนะทุกคนสวยงามนะก็รับได้ไปได้ละสวยงามก็ไม่ขี้เหร่นะทุกคนสวยงามมากนะสำหรับ Aerox นะครับใครที่ได้ไปคุ้มนะทุกคนอยากได้รุ่นไหนสภาพแบบไหนช่างกิจดูให้การันตีให้นะเดี๋ยวจัดส่งให้นะไม่ต้องห่วงนะครับแอดไลน์มาสอบถามเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะสำหรับใครที่สนใจรถ Yamaha มือ2นะไม่ว่าจะเป็น Aerox NMAX Exciter XMAX ต่างๆนะหรือใครอยากจะขายนะสามารถ แอดไลน์ช่างกิจส่งรูปมาให้ช่างกิจประเมินราคาให้ได้นะช่างกิจรับซื้อทุกรุ่นนะสำหรับ Yamaha นะครับใครที่อยากขายอยากซื้ออยากขายอยากซื้อทักมาหาช่างกิจได้นะท่านอยากซื้ออยากขายนะช่างกิจรับทุกอย่างนะคนสำหรับรถของทาง Yamaha นะครับคันนี้ส่งให้ลูกค้าจังหวัดอุดรธานีขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ